อ่ะถึงแล้ววันนี้มาเตะบอลกับพ่อลบซูซูกิ 11 คนแล้วก็เจอกับทีม Soccer Gate ที่นนทบุรีสเตเดียมนะจ๊ะ เอ้าพี่บุญสวัสดีจ้ะนี่มาแล้ว เจ้าของ Soccer Gate ของเราวันนี้จะเตะให้ร่วงเลยคอยดูนะ <laughs> เปล่าหมายถึงว่าเดี๋ยวผลไม้มันจะร่วงข้างหน้าระวังด้วย <laughs> นี่อยู่กับพี่อู๋ตัวกลมสตูดิโอนี่กองกลาง อย่างกับเตียโก้ อากาตาร่าเลย ฟอร์มดีมาก ฟอร์มดีมากฟอร์มดีมาก อ่ะนี่บรรยากาศสนามเขียวชะอุ่มจ้ะ มาดูห้องแต่งตัวที่ห้องร่วมกันจริงๆห้องนี้มันเป็น รู้สึกจะT2มั้งถ้าจำไม่ผิดจะเป็นลาดประชา สนามเนี้ยลาดประชาเขาใช้ นะ
ดุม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 
นี่ ไม่มันไม่ได้น่าตื่นเต้นเลยไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เอาเหรอ
มีเตียงนวดด้วย
ไหนลองมานอนให้ดูหน่อย
เตียงนี้มันเป็นรางนอนแล้วเดี๋ยวเจ็บไหมครับเราพังไม่ต้องนอนกูก็พันเป็นมัมมี่อยู่แล้วทุกวันนี้
อ๋อ ไหนพารีวิวห้องน้ำในห้องแต่งตัวหน่อย
ดูขี้ในชักโครกก็แล้วกันอะไร นี่ ก็มันสนามมันเรียกสนามเก่าแต่เขามาบูรณะใหม่ก็จะเนี่ยฟังก์ชันมันก็จะการใช้งานมันก็จะดูแบบเดิมๆเหมือนสนามกีฬาทั่วไปไม่ได้มี facility หรือสิ่งอำนวยความสะดวกมาก
อืม
ตามนี้ นี่แค่วอร์มนะเหนื่อยแล้ว นี่ตอนนี้ทยอยมาแล้วทีมพ่อวัลลภ นี่คุณฟุแมนซินี่ จานบีปีศาจแดงแล้วคุณฟุพ่อแล้วทีนี่ พี่อูพี่กิติพี่แชมป์ นี่เลเซอร์เบนซ์มาแล้วเลเซอร์เบนซ์ โอเคเหนื่อยแล้ว นี่ฝั่ง Soccer Gate นี่พี่บุญ นี่พี่จานี่พี่ดีจ้ะ สวัสดีจ้ะพี่ อ่ะ กระชับมิตรกระชิดมับวันนี้ มันแน่นอน สัมภาษณ์บุรุษหนุ่มคนนี้ก่อนว่าเป็นยังไง
สวัสดีครับ
บอลบ
ครับผม
นี่
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเตะ11 คนเป็นน่าจะเป็นครั้งแรกของทีมชุดนี้
ครับ ครับ
ปกติเราเตะกันที่เมืองทองก็คือ
แล้วก็ครั้งสุดท้าย น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายตะกี้เห็นวอร์มไหม
ดูฟอร์มก่อน
จะกลับกันแล้วใช่ไหม
<laughs> มึงมาถึง
ครับ
วันนี้พ่อว่า
ครับ
Soccer Gate กับเรานี่สกอร์จะประมาณไหน
จริงๆเราก็พยายามคัดแล้วนะที่มันให้มันใกล้เคียงกับทีมพวกเรา แต่วันนี้ก็ยังคิดว่ายังห่างเยอะ
ยังห่างเยอะนะเราห่างกับเขา
ใช่ครับ ใช่ เขาจะสิ เราอุตส่าห์คัดมาแล้ว
โอ้ถ้าเจ้าของทีมมั่นใจขนาดนี้กูก็อุ่นใจแล้วทีนี้
แต่ ประธานสโมสรถ้าวันนี้แพ้นะ ขายทิ้งอย่างเดียว
ขายได้เยอะนะ
ครับ
แล้วผู้จัดการทีมโดนด้วยไหม
โอ้โห คนแรก
คนแรก <laughs> ว่าแล้ว
แซมมาลาไดเลยคนเนี้ย <laughs> ไม่ใช่เป๊ปละ
ไป แล้วช่วงนี้พ่อซูซูกิมี
ครับ
product อะไรใหม่ๆยังไงบ้างช่วงกลางปีแบบนี้
ครับก็เป็น Suzuki Smart Hybrid นะครับ Ertiga Smart Hybrid ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นเด็ดด้วยนะครับ
นี่ โอ้เขาลดราคาเยอะมาก
ใช่ครับก็ทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายด้วยนะครับรวมถึงโปรโมชั่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นขับฟรี90
เฉียบ
วันไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยต่ำ
Smart Deal
อีกเพียบใช่ครับซึ่งเจ๊ดำเองก็มีหลายหลายหลายคัน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
XL7 นี่ใช้ดีมาก
ใช่ใช่ครับ
แม่ใช้อยู่ตอนนี้อ่ะก็ฝากด้วยติดตามได้ที่ www.suzuki.co.th หรือไปโชว์รูมใกล้บ้านก็ได้
เยี่ยม
นะขอบคุณ
เยี่ยม ขอบคุณครับ
โอมกลาง ตามมา
โอเคครับ
ขึ้นเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแล้วก็เป็นสลับกันเลยเพราะมันเล่น 4 เคาน์เตอร์
โอเคโอเค
พยายามออกง่ายๆฝากเพื่อนแล้วเคลื่อนเข้าช่องเพราะไงเราเร็วกว่าเขาอยู่แล้ว
อืม ครับ
เฉียบ
ซ้ายขวาถ้าพี่เล่นกลางฉีกไปพี่แล้วโยนแล้วไปเอา
เดี๋ยวเขาวางไปที่มุมแล้ววิ่งตามได้ มันเร็วกว่าเขาอยู่แล้วแต่พยายาม
แกมพอตเตอร์
ฮะ
แกมพอตเตอร์ป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
เฮ้ยรับลังนิก
เมื่อกี้พูด
ไอ้เบนซ์
รับลังนิก
แกพอเตอร์ก็แย่แล้วให้กูไปรับแล้วนี่
แล้วเมื่อกี้ที่พูดมาพูดอะไรนะขออีกรอบได้ไหมเมื่อกี้ไม่
ลุงลัง
ไม่ได้แล้ว
ได้ฟังเลย
เป็นไงนักเตะฟังแผนไม่รู้เรื่องเลยเป็นไง อ่ะตั้งใจฟังอีกรอบนะ
โอเคโอเค
เซียวไพวะเทวเทาวเทาวเทวะ เซียวไพวะเทวเทาวเทาวเทวะ
เราต้องอาจจะไม่ได้เอาด้วย
วะเทวเทาวเทามังซีโซซิเกเราไก่
เออ
หลายซีสีหลายปีเอ็งเอ็ง
เอ็ง
รู้เรื่องยัง
รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องอันนี้ชัดเลยเมื่อกี้ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
หลายปีเอ็งเอ็ง
เอ็ง
<laughs> โอเค
วันนี้หนึ่งตัวความหวังที่เราฝากไว้กับเขาเลยนั่นคือผู้เล่นหมายเลข10คู่แข่งแจ็คกรีลิช นี่เมามา5วันแล้วแจ็คกรีลิชเมาแค่4วันจานบีปีศาจแดง วันนี้คุณเป็น playmaker ประจำทีมคุณมีทีเด็ดอะไรที่แบบจะสร้างสรรค์เกมให้ทีมพ่อรบซูซูกิไหมคุณบอกแฟนเจ๊ดำหน่อยสิ
อย่าหวังอะไรครับผมครับ แค่บอกเมื่อกี้ก็หอบแดกแล้ว
เห็นไหมตะกี้ตอนยืดทำหน้าไงนะ โคตรทรมาน ฝากด้วยตัวตึงปีศาจแดงนี่เขาเป็น
ครับ
playmaker วันนี้เดี๋ยวผลงานดีไม่ดีอยู่ที่เขา
ครับ
ไม่ได้กดดันนะ
ไม่ได้กดดันนะ
พูดได้ฟัง
แต่ก็แค่หวัง ก็เดี๋ยวทำให้เต็มที่ครับก็เอาสัก ยิงสัก5จ่ายสัก5กัน เอาตึงๆเอา
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
เราได้3แชมป์แล้วเราตึงมากเลยอ่ะปุ๊
มันยั่วมันยั่ว มันยั่วเหลือเกินมันยั่วเหลือ
ไม่จะเดินผ่านไปเฉยก็เรียกมาทำไมล่ะเนี่ย
โอ้โห
อ่ะ
ไม่ที่
คุณคุยกันดินี่เขาแมนเชสเตอร์สีแดงคุณแมนเชสเตอร์สีฟ้าคุณมีอะไรบอกเขาไหม
ก็3นะพี่คือที่พี่ตึงมาตลอดมันอาจจะเป็นหมดยุคของพี่ไปละแล้วก็มันอาจจะต้องมีผลัดเปลี่ยนไปเนาะแต่ว่าถ้าสมมติจะเป็นแมนยูอีกมันก็อาจจะน่าเบื่อ เราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอะไรเงี้ยก็อาจจะมีการ
มึงยังไม่สบตาเขาอีกเลยเขามองเขม็งขนาดนี้
ไม่จบอยู่จบอยู่
กูให้มึงฟ้าแค่ตอนนี้แหละ เดี๋ยวกูได้ท่านชีกก่อนเดี๋ยวถ้ากูได้ชีกเมื่อไหร่อ่ะ
และถ้าไม่ได้ล่ะถ้าไม่ได้เป็นเกลเซอร์ต่อทำไง
ไม่ได้ก็ไปครับ
ไม่เนี่ย
ก็ปล่อยให้ยิ่งใหญ่ไป
ไม่เห็นไม่ได้ก็เสียงเบาเลยเนี่ยเสียงแผ่วเลย อันนี้อยู่กับคุณแวววาว99เขาบอกว่าวันนี้พ่อลบจะเป็นภาระของเขาซึ่งก็ไม่รู้จริงไม่จริงนะคุณพูดไปเมื่อกี้ที่คุณพูดอ่ะ
มึงเล่นด้วยเหรอเนี่ย
ที่คุณบอกว่าพ่อลบเป็นตัวภาระคุณพูดไปสิ
ไม่ใช่ถามว่ามึงเล่นทีมนี้ด้วยเหรอ
เล่นดิคุณโค้ชนะวันนี้
ผมขออนุญาตกลับก่อนได้ไหมครับพอดีปกติผมไม่ค่อยชอบแบกภาระ
เป็นโค้ชเป็นโค้ช
คือ เวลาเตะบอลเนี่ย
เดี๋ยวรู้ใครเล่นการด้วยเดี๋ยวรู้
แม่งมันก็ต้องเล่นกับคนที่พอเล่นบอลเป็น
เออ
ไม่ใช่ว่าเหมือนแบบเจ๊ดำแม่งก็ถ่ายคลิปให้ฝั่งตรงข้ามแม่งไม่เอาอะไรแล้วก็ยิงปั่นเล่นๆนี้ก็ไม่รับกัน
เออ โอเคโอเค
คือไม่ได้เลิกเตะบอลเจ๊ดำมา3 ปีนะเพราะแม่งเบื่อ
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยเดี๋ยวจะให้น้องมันจับมึงคนเดียวเลยวันนี้
ภาระที่หมายเลย
เดี๋ยวก็รู้
เสียแรงกูเหนื่อยวันนี้ กูสะกูนอนน้อยด้วยกูต้องมาวิ่งแบกเจ๊ดำอีก
ออกตัวซะแล้วกันว่าดอนน้อยเดี๋ยวรอดูนี่คนอย่างนี้นะบอกพ่อลบเป็นภาระดูมัน เดี๋ยวมาดูเซนเตอร์หน่อยเซนเตอร์ตัวหลักของเราคุณปาล์ม3 บาท 5 บาทวันนี้คุณ สภาพคุณนี่ท้องกี่เดือนแล้วเนี่ย
ก้มไปใส่ถุงเท้าเวียนหัวแล้วอ่ะ ไม่ได้เลยไม่อยากก้มไปใส่ถุงเท้าเวียนหัวแล้ว
มายืนสิแล้วขาไปวันนี้
วันนี้ได้กี่นาทีเนี่ย
100 นาที quarter ละ20 quarter ละ25 4 quarter
4 quarter
ใช่
quarter เดียวได้ไหม
ก็คุณต้องคุยกับพ่อลบอ่ะ แต่พยายามออกบอลเร็วแล้วเคลื่อน โอเคไปลุย
แกต้องไปวิ่งครับ
เอาอะไรเจ๊บอก
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนพี่เบนซ์
จับแล้วตะกี้นิดเดียว
ผ่านไป3 quarter แล้วนะ
สามนี่ quarter 3นะ ตะกี้ไส้กูหลุดออกมาหน่อยแล้วตะกี้เอามือยัดกลับเข้าไป <laughs> จะตายแม่แต่ว่าสร้างความภาคภูมิใจให้ทีมงานเจ๊ดำเหลือเกิน
เลยนะครับ
สุดยอดเลย
เราเป็นสุดยอดมากเลย
นี่หัวหน้า
ตั้งใจเปิดหรือตั้งใจยิงครับ
ตั้งใจยิง
นี่หัวหน้าตากล้องฝ่ายตัดต่อ นี่
ที่เจ๊ดำใช้งานดึกๆดื่นๆไม่ยอมหลับยอมนอน
ใช่ ใช่เพราะมีมันคนเดียวนี่แหละ โอเค
ยิงมือคุยแล้วตรงนี้เจ๊ดำจะล็อกหนีไม่ผ่านครับยกมาทีหนึ่งเอาครับได้ครับเจ๊ดำเจ๊ดำได้ เจ๊ดำมีอ้อมหลังไปแล้วช้าตรงดีดตรงนี้เอาได้ด้วยครับยังเป็นการจ่ายที่ดีอยู่ครับลากมาบอลของทางด้านที่พ่อลบเราให้ตรงนี้ย้อนหลังแต่ยังมีตัวซ้อนแล้วลองยิงบอลลอยๆแล้วโอ้เอาครับตีเสมอได้ครับโอ้โหจาก 92 ครับโอ้โห นี่เจ๊ดำได้เครดิตด้วยครับแล้ว พ่อลบได้ assist ครับ หาครับดูในสนามก่อนตรงนี้โค้งมาครับบุรเฟิร์นนานได้สมบัติแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหมงสวยจริงๆครับโอ้โหมงสวยจริงๆครับตรงนี้ โอ้โหเป็นสำรองที่ลงมาครับ โอ้74ของทางด้านทีมพ่อลบครับโอ้โหออกนำใน quarter ที่3ครับ 2-1 ครับโอ้ตรงนี้สวยเหลือเกินครับ โอ้โหมงแบบสะบัดหมดจดเลยนะครับ ยาวๆมาเลย บอลตก ป่ามาทางหนังวิ่งมาเจ้าแล้วเอาได้ด้วยโอ้โหความไวของปาล์มแล้วตรงนี้ไหลให้พอลบจอแล้วดึงเข้าขวาแล้ว ตักตรงนี้เรียบร้อยครับ 3-1 ครับโหแล้วชี้ให้เครดิตของปาล์มมาทางลูกหนังเลยครับ โอ้โหแล้วดูดิ แขกกันเลยครับ สุดๆครับโอ้โหต้องชมปาล์มมาทางลูกหนังด้วยครับตรงนี้ โอ้โหไปถึงไปให้สุดเลยโอ้โหเราดูพี่เก่งมนชัยมาแสดงความยินดีได้ด้วยเลยครับ เตะประตูขึ้นมาครับ ทางด้าน ทีมพ่อลบตัวนี้ยังมงได้ โอ้นี่มีผลด้วยนะครับเจ๊ดำที่ลงมาใน quarter 4เนี่ยลงมาแล้วทีมได้ประตูขึ้นนำอีกลูกครับถึงจะไม่มีส่วนร่วมก็ได้แต่ก็คือใช้คำว่ามีผลเนี่ยเอาดีดซ้ายมาเจ๊ดำผมไม่ทันครับกูใจนี้ เจ๊ดำแบบขอโทษเพื่อนเลยครับตรงนี้ครับโอ้โหปั้นมาสวยแล้วครับดูครับการเอาบอลลงของเจ๊ดำครับนี่ครับ จับแล้วเล่นได้เลยครับดูครับหลอกจะ ยิงซ้ายแต่เลือกเอี้ยวตัวแล้วปั่นขวาบอลไม่ติดซ้ายครับ ถ้าติดซ้ายเนี่ยมีเสียบเสาได้เลยครับมีสิทธิ์เสียบเสาได้เลยครับ ผู้สาประตูปัดให้แล้วผู้สินเป่า จบเลยครับ
ก็ถือว่าเป็นเกมแรกที่ประเดิมการเป็นโค้ช ให้กับทีมพ่อลบก็ถือว่าโอเคทำได้ตามแท็กติกที่เราวางไว้ นะแล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่าวันนี้คู่ต่อสู้ก็มาดีมากเอ๊ะกูจริงจังไปปะเนี่ย
โอเคครับ
นี่นะจ๊ะคุยกับพ่อลบกับพี่บุญหน่อยวันนี้จะทำมิตรครั้งแรกของทีมพ่อลบซูซูกิกับพี่บุญ Soccer Gate วันนี้สนุกสนานพ่อ
คุยไม่เก่ง
คุยต้องคุยกับนี่น้องไงเอาพูดแล้วพูดหายใจทำไมหอบ
4 quarter
สุดยอดครับ
ครับ
คนเดียวแล้ววันนี้ยิงประตูชัยด้วย
ครับ ก็เหนือ
มันใช่
ธรรมดาไม่ยิงครับ
พี่บุญมีอะไรจะเคลียร์ลูกตะคู่ไหมตะคู่ไหม
ครับ
โอ้สุดยอดครับทีมนี้ถือว่าแบบรวมดารา
สนุกสนุกครับสนุกสนุกครับ
สนุกมากสนุกมาก
ก็เลยไม่กล้ายิงก็ยิงน้อยๆครับ
กูไม่อยากอยู่ในเฟรมนี้เลย นี่ก็พ่อนี่ก็เพื่อน
ครับก็สนุกนะครับก็วันนี้ขอบคุณ
อ้าว
Soccer Gate ด้วยประตูสู่โลกฟุตบอลโอเค
สุดยอดมาก ฟุตบอล
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ครับ
นี่รองเท้าเจ๊ดำก็ Soccer Gate ก็ฝาก
อันนี้นี่ด้วยครับนี่
ไปซื้อไปดูกันได้
ไปดูได้นะครับ
นี่ ตัวนี้ prototype นะใช่ไหม
ตอนนี้มีหลายสาขาแล้วด้วยนะครับ
ฝากด้วย Soccer Gate กับซูซูกินะจ๊ะวันนี้ขอบคุณพี่บุญขอบคุณพ่อรถจ้ะขอบคุณจ้า
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คุณสุภชัยครับ
ว่าไงคุณเฉลิมพันธ์
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้เป็นอีกหนึ่งนัดเป็นแมตช์ล้างตาของ Soccer Gate ที่จะเจอกับทีมพ่อวัลลภซูซูกิ นัดแรกที่เราเจอกันเราชนะเขา 3-2 ป่ะ ที่คุณเฉลิมพันธ์ยิงตีเสมอใช่ไหม
ครับผม
แล้วคุณก็แอคเอาคลิปไปลงใน IG ตัวเองใช่ไหม
งั้นเราเก่งเหมือนเจ้านายช่องแหละ
กูยิงชนคานยังไม่เข้าเลย เอาวันนี้นัดที่2ทีม Soccer Gate ก็จะเตรียมเห็นบอกว่าไปดึงนักเตะไทยลงไทยลีกมาซึ่งเราก็ไม่ยอมพ่อวัลลภซูซูกิให้งบเจ๊ดำมา1,000 ล้านปอนด์เป็นขนมปังล้วนๆเลย เราไปดึงพี่รีซอร์มาไปดึงเฮียแฮก SDF มาไปดึงคุณแชมโป้ SDF มา
นี่ซื้อเยอะกว่าแมนยูอยู่นะเนี่ย
ซื้อเยอะมากแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะเดี๋ยวรอดูแล้ววันนี้รวมตัวอินฟูเยอะแยะมากมายแล้วก็ ประธานสโมสรวันนี้จะลงสนามเองด้วย แต่พอกล้องไม่จับที่ใส่รองเท้างกแงกแงกพอกล้องจับที่หล่อขึ้นมาเชียว ส่วนคนนี้นี่มิดฟิลด์จาก Soccer Gate นี่คุณจาเจอเขาได้ที่สาขาบางใหญ่ นะไปเจอเขาได้นี่ ก็เป็นร้านรองเท้าที่ดีมาก คุณปาล์มวาท้าลูกหนังนี่ก็เป็น the แบกของทีมเราซึ่งพ่อลบไปรับมาจากสนามบินแล้วก็ซื้อตั๋วเครื่องบินให้มันบินมาจากเชียงใหม่เพื่อมาเล่นเกมนี้โดยเฉพาะ
ไอ้ข้างหลังใหญ่โตไปนิดนึงแต่ข้างหน้าถูกต้องแล้วแต่ข้างหลังใหญ่โตข้างหลังใหญ่โตไปนิดนึง
นี่แหละเป็น the แบกของเราเพราะว่าเกมนั้นที่แล้วเขาเป็นคนสำคัญที่ assist ให้พ่อลบ
ให้พ่อไปลบยิง ทั้งที่เลือกยิงเองก็ได้แต่ผมเลือกเลียแข้งเลียขา เอาไม่ใช่ไม่ใช่
กูชอบตรงนี้แหละ นี่คุณชาร์ปดีโฟกาญจนาภิเษกนี่ก็เป็นเจ้าของ dealer ซูซูกิ
ใช่ที่เจ๊ชอบพูดถึงใช่ไหมชม
ชมนี่พูดถึงคนนี้ตลอดเป็นรุ่นน้องที่อัสสัมด้วยแล้วก็เป็นเจ้าของศูนย์ dealer ที่ดีที่สุดในฝั่งธน นี่ดีโฟ ใช่
เจ๊พูด ไปต่อไม่เป็นเลย
อุ้ยโอ้โหพี่ต้อสวัสดีไม่ใช่สวัสดีและนี่สุดที่รักของเจ๊วันนี้มาด้วยหลังจากที่มันแห้งมาหลายวันวันนี้มันอาการดีขึ้นมันเลยไปมาเตะบอลด้วย ป้าเจ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ
ดคิวลูกหนัง ไปต้องพัดนี่ด้วยไม่เจอกันนานปกติเจอกันก็อาทิตย์ละครั้งสองครั้ง
บอกเลยวันนี้ ถ้าไม่มีน้องต้องไปรับนะกูไม่มา
โถนึกว่ารักกูนี่แหละได้มีคนไปรับนี่เอง
แล้วต้องถามว่าพี่เจตเข้าไปพับบิกกันต่อนะผมไปนะกูก็ไปกับมึงก็ได้
เขากูมากับมึงอ่ะ
เพราะกูมากับมึง
อันนี้ไม่มาแล้วป้าเจดบาบิซาก้า
โอเคโอเคโอเค
ได้เวลาจัดทีมแล้วลำบากใจมากโอเคเซนเตอร์พี่ต้องแบ็คขวาแบ็คขวาแบ็คขวาพี่เก่งแล้วกันพี่ ได้ครับ พี่จริงแบ็คซ้ายโอเคหลังสี่แล้วนะตามนี้แล้วก็กลางคู่เป็นเลเซอร์เบนซ์กับพี่ต้องก่อนก็ได้เพราะพี่อู๋ยังไม่มา แล้วก็ข้างบน3ตัวซ้ายเป็นปาล์ม วาทะ4 2 3 1แล้วกัน แล้วก็ตรงกลาง playmaker เป็นเฮแฮกแล้วก็หน้าขวาเป็นชาร์ปแล้วก็หน้าเป้าพ่อลบ
เดี๋ยวสลับนะปั๊บเดียวนะเพราะว่าคนเราเยอะมากขอโทษทีอาจจะไม่ครบแป๊บนึงได้เลยครับผม
ประมาณนี้ที่เหลือเดี๋ยวสลับกันนะ เดี๋ยวสลับกันเล่น
หน้าสามได้ไหม
หน้าสามก็ได้หมายถึงว่ากองหน้า3คน
ไม่
ไม้หน้าสามมาตีหน้า
ต้องเล่นคมๆอย่าไปเล่นเขินๆที่เล่นคมๆฮะวิ่ง6วันนี้
แล้ววิ่งอะไรวิ่งอะไร อ๋อโอเค
คุณนี่จริงๆเลยคุณมาลบ
ขอโทษทีนะฮะวันนี้คนมันเยอะก็เลยอาจจะต้องขออนุญาตแป๊บนึงแต่ไม่เกิน10 นาทีออกแน่
ไม่เราเล่นกันยังไงกี่ quarter
3หรือ4นะพ่อ สี่
ผู้จัดการ
quarter ละ20ครับ ได้เล่นทุกคนแน่ครับไม่ต้อง
โอเคนิดนึงพลังแล้วเดี๋ยวก็โยนบกเข้าลบ ก็ดีนะแล้วโยนไปสูงอ่ะแล้วก็แยกเลย
มี keyword ไหม keyword
พ่อต้องมี speed นิดนึงครับพ่อ
คืออะไร
ซูซูกิเฮ้นี่3 2 1
ซูซูกิ อยู่เป็นนะ
ยาวอ่ะงานนี้กู
ยาวยา
ไอ้หนู หาหมอไหมลูก
ได้ตรงนี้เลยครับแตะหลบ เลี้ยงจี้แล้วแปรเล่นเสาแรกก็เรียบร้อยเลยครับ แล้วกรรมการก็เป่านกหวีดจบ
เสียดายอ่ะ ถือว่าวันนี้กระชับมิตรแต่ว่าเละไปหน่อยไว้เดี๋ยวไม่รู้ว่าท่านประธานสโมสรคุณมานพก็จะ ไล่เจ๊ออกป่ะไม่รู้นะเดี๋ยวต้องรอดูผลงานอีกที ว่าเป็นไง
เป็นไงบ้างวันนี้
สวัสดีครับสนุกดีครับก็เดี๋ยวเราจะไปล้างตากันที่หัวหิน
หัวหินเลยเหรอพี่
ใช่มีแมตช์แล้ววันศุกร์ที่21เจอทีม
หัวหินนะ
เดี๋ยวรอดู
โจโจ้
นี่วันนี้พี่อู๋ กองกลางตัวหลักของเรา รถติด
มาเกือบเลิกแล้ว
แต่ให้พี่อู๋มาก็
ยังดีได้เหนื่อย
ยังดีดีดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
เจ๊ดำเอา
เฮ้ย สองนัดเองคุณให้โอกาสกันด้วย
จะให้โอกาสเจ๊ดำคุมอีกไหมครับ
ครับ ผมให้ไป1,000 ล้านปอนด์ผลงานเป็นอย่างนี้แล้วมันเกิดมึงดู
จริงๆอ่ะมันมีตัวหนึ่งที่เป็นให้เราต้องมาแบก
ใคร คือผมก็ พอรู้เรื่องฟุตบอลอยู่บ้างนะครับก็พอจะมีเพื่อนๆน้องๆที่พอเตะบอลได้บ้าง
ไม่ได้หมายถึงคุณ
ไม่หมายถึงว่าเอา
อ๋ออยากเป็นโค้ชเหรอ
เอาเจ๊ออกไปก็ได้ผมก็พอ
แป๊บนึง เราได้การเสริมทัพเราเสริมเนี่ยพี่แชมโป้พี่ซอมาเนี่ยโดนเยอะมาขนาดนี้นี่คือ connection
แพ้เยอะกว่าเดิมอีก
ปกติไม่มีเขาเราชนะไง
ไม่คือเป็น
พ่อคิดดู
เราเลย อันนี้พอเรามาปุ๊บด้วย nature เราเล่นเกมรุกไง
ใช่
เพราะฉะนั้นบอลมันจะไปข้างหน้าเยอะแต่ข้างหลังมันจะรั่วหน่อย
ใช่
ครับผม
ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เอาสนุกวันนี้สนุกมากสนุกมาก นะครับ ก็แพ้ชนะไม่สำคัญแต่วันนี้แพ้เนี่ยผลงานให้เจ๊ดำรับผิดชอบคนเดียว นะครับ
เราแพ้วันนี้เพื่อไปชนะวันข้างหน้า
นี่ ฟังคุณลีไว้
แพ้วันนี้เพื่อไปชนะวันข้างหน้า
โคตรคมเลย
จากตอนที่แพ้มาตลอดยังไม่เคยชนะ
ไม่ใช่ ตะคริวจะขึ้นหลังเลย
อันนี้คมมากเลย
อ่ะก็ฝากติดตามด้วยเฮียแฮกวิชโป้พี่รีซอร์เลเซอร์เบนซ์แล้วก็ไอตัวนั้นพี่วาวช่างมันไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจมันมาก
ไอตัวนั้น
ไอตัวนั้น
เรียกตัวเลย
ขอบคุณพี่อุ่นมากพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากติดตาม Soccer Gate ด้วยรองเท้านี่แน่นอนมากเปิดประตูสู่โลกฟุตบอล